สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ คนดังวันนี้ของเราคงจะไม่มีใครเกินนะคะเราได้ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าคุณพระสินีนาฏไปแล้วนะคะแต่ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ก็เกิดสนั่นในโลกโซเชียลเลยนะคะเพราะว่ามีคนดังเกิดขึ้นอีกหนึ่งคนนะคะคนดังคนนั้นก็คือชื่อของเธอนะคะชื่อว่าหมวยโซฮอตนะคะก็คือชื่อหมวยนี่ก็ชื่อเธอนะคะโซฮอตก็คือแปลว่าร้อนนะคะแปลว่าร้อนแรงนะคะแล้วเท่าที่สืบประวัติมาเธอชื่อว่ากนกรัตน์หอนเวชกุลนะคะซึ่งเธอเป็นสาวสองนะไม่ใช่สาวธรรมดานะคะแล้วก็ เธออายุ 32 ปีนะคะซึ่งใกล้เคียงกับ เจ้าคุณพระสินีนาฏเนี่ยนะคะ ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือเธอโพสต์ภาพของตัวเธอเองแต่งกายนะคะ ในชุดไทยนะคะ สไตล์เดียวกันนะคะใกล้เคียงมากสีสัน ใกล้เคียงมากรวมทั้งทรงผมด้วยนะคะผมสั้นนะ ใกล้เคียงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏมากเลยนะคะแล้วก็บอกว่า เธอเนี่ยไปร่วมทำบุญถวายพระกฐินที่พระอารามหลวงวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะคะ แล้วก็ลงภาพตัวเองในท่านั่งท่ายืนท่าไหว้นะคะโอ้เหมือนมากนะคะคือในโลกโซเชียลดูแล้วตกกระจายว่า นะคะ คิดว่าใครที่ไหนแล้วก็แม้กระทั่ง ท่าที่ถวายของให้พระภิกษุเนี่ยนะคะก็แล้วก็พนมมือไหว้เนี่ยโอ้โหบางคนในโลกโซเชียลบอกว่าเหมือนอย่างกับแกะเลยนะคะอันนี้ก็เอามาฝากกันให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเธอโซฮอตจริงๆก็คือเธอดังนะคะดังมากเลยนะคะ ดิฉันก็ไปเจอภาพหรือว่าการโพสต์ของเธอเนี่ยนะคะใน แอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชลนะคะซึ่งก็มีคนออกมาคอมเมนต์นะคะว่าอุ้ยเหมือนมากนะคะแล้วบางคนก็บอกว่านึกว่าข่าวในราชสำนักนะในพระราชสำนักแต่บางคนก็ไม่รู้จักนะคะอย่างมีบางคนถามว่า who is she นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ใน Facebook ของ แอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชลนะคะ บางคนก็บอกว่านึกว่าใช่โถถวายบังกะโรตี ไหมเนี่ยนะคะโอ้ยทรงพระใจหายแวบเลยสวยมากค่ะคุณหมวยนะฮะนี่แสดงว่าคนนี้รู้จักนะฮะ เกือบจะทรงพระอยู่แล้วเชียวนะฮะแล้วก็มีบอกว่าความที่ใส่เครื่องประดับแน่นะคะความจริงเครื่องประดับก็คือไม่มีสายสะพายนะฮะโดยความแตกต่างกันนะคะ บางคนก็บอกว่าทรงพระตกกระใจเหมือนมากนะคะบางคนก็บอกว่าทรงพระเจริญอะไรมึง <laughs> คือมีคนมาเขียนว่าทรงพระเจริญนะคะก็คือคงจะดูไม่ดีก็คิดว่าเป็นเจ้าคุณพระนะคะคนอีกคนนึงก็เลยมาเขียนบอกว่าทรงพระเจริญอะไรมึงนะฮะ บางคนก็บอกว่าลูกสาวแม่สวยมากแวบแรกตกใจนะฮะ บางคนก็บอกว่าทรงพระเป๊ะมากเพคะเนี่ยนะฮะบางคนก็บอกว่ายอมรับเลยเห็นแวบแรกแอบตกใจเล็กน้อยนะคะ บางคนบอกว่าคุณพระคุณเจ้างามมากแม่นะนี่ก็เป็นการชมเชยนะคะ ช่างสวยเหมือนตัดตัดตัดตกใจหมดแน่นะคะบางคนก็บอกว่าทรงพระถวายบังโคลนพระเจ้าค่ะนะคะแหม อ้าวนะคะ บางคนบอกว่า you look gorgeous ก็คือโอ้โหแบบ สวยงามเพลิดพริ้งนะคะ บางคนบอกว่าหน้าท่านเปลี่ยนไปมากแต่ก็สวยรู้สึกสงสารท่านท่านมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ <laughs> มีคนงง คือคนคิดว่าจริงๆนะคะคือคนคิดว่าเป็นเจ้าคุณพระจริงๆก็เลยมาเม้นแบบนี้นะคะตรงนี้ก็เลยมีคนมาเขียนเพิ่มบอกว่าอันนี้เม้นจริงๆหรือเปล่านะ หรือว่ารู้แล้วแล้วแกล้งเม้นนะมีคนบอกว่าก็ ตลกดีเหมือนกันนะฮะบางคนบอกว่า แวบแรกสะพรึงมากค่ะแม่นะฮะโอ้โหนะ บางคนก็บอกเอาดีๆเอาดีๆนะคะสะดุ้งมาพะยะค่ะนะคะแวบแรกเท่ากับคุกฮ่าฮ่านะคะ อันนี้ก็คือ ไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาก็เป็นคนในสังคมออนไลน์สังคมโซเชียลแล้วก็ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเลียนแบบคนนั้นเลียนแบบคนนี้นะ <laughs> ก็เคยเลียนแบบช่อมาแล้วกับชุดที่ประชุมสภานะฮะชุดแรกวันเปิดสภาและอะไรพวกนั้นที่ใส่ ขาวดำนะประเภทนั้นเขาก็ใส่ทำชุดของเขาเองนะฮะแล้วก็ใส่เหมือนกับว่า ก็คงเป็นสไตล์ของ สาวสองนะฮะสไตล์ของกระเทยที่ เขาชอบทางนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็บอกไม่ได้นะคะว่า เจตนาคืออะไรอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เวลาดูภาพก็ต้องดูด้วยนะคะว่า เป็นใครอย่างไรนะคะเพราะว่าอย่างที่เขานำมาลงเนี่ยเขาก็เขียนนะคะว่าเขาชื่อหมวยนะคะแล้วเขาไปไหนมานะคะไปทำบุญทอดกฐินที่วัดอะไรอย่างไรแต่คนเข้ามาดูแล้วแวบเดียวก็ทรงพระเจริญเลยนะคะเหมือนกับว่าโอ้แบบท่านหน้าท่านผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยแต่ยังสวยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือ คนก็ไม่ได้ใส่ใจมากมายแต่ว่าโอเคละก็ยอมรับว่าก็มีคนที่ เหมือนกับชื่นชมหรือว่า มีความรู้สึกที่ดีๆกับเจ้าคุณพระนะคะแต่อันนี้ก็บอกมาก่อนนะคะว่า ดิฉันก็เอามาลงก็คือตกใจเหมือนกันนะคะว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นนะคะเป็นการเลียนแบบแบบจงใจหรือเป็นการ ยังไงยังไงนะคะ แต่จริงๆแล้วไอ้ชุดพวกนี้มันก็เขาก็ไปเช่ามานะคะใครก็สามารถที่จะแต่งอะไรแบบนี้ได้นะคะแต่ว่า มันต้องดูที่เจตนาว่าเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือบอกไม่รู้จริงๆนะคะเพราะเขาไม่ได้บอก เขาก็บอกแต่ว่าเขาไปทำบุญ <laughs> ไปทำบุญทอดกฐินที่วัดมานะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ มีคนหนึ่งบอกว่าสงสารครับในตาไม่มีอะไรเหลือแล้วคงเจออะไรมาไม่ใช่น้อยผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเกิดมาแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นของตนเองเลยโอ้นะฮะไม่แน่ใจว่าคนนี้มองแล้วคิดว่าใครคือยังไงนะฮะอ้าว วันนี้ก็ถือว่าเอามาให้ดูว่าในโลกปัจจุบันนี้ในสังคมในโซเชียลตอนนี้ เป็นอย่างไรนะคะหลังจากที่เจ้าคุณพระกลับมาครั้งนี้หลังจากที่ได้รับฐานันดร กลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ ไม่มีมลทินมัวหมองอะไรทำนองนั้นนะคะก็มีหมวยโซฮอตคนนี้มาแต่งกายแล้วก็ไปทำบุญแล้วก็มีอาการกิริยาใบหน้าการแต่งตัวเนื้อแต่งตัวก็คลับคล้ายคลับคลากันจนคนบางคนก็เข้าใจผิดนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามและ Subscribe ค่ะพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ